สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้เรียนออนไลน์ รายวิชาคณิตศาสตร์การหารจำนวนนับด้วยจำนวนนับที่ผลหารเป็นทศนิยม1ตำแหน่ง ชั้นประถมศึกษาปีที่5ค15101ครูผู้สอนสุนันทา จิตตวิไล การหารจำนวนนับด้วยจำนวนนับที่ผลหารเป็นทศนิยม1ตำแหน่ง จุดประสงค์การเรียนรู้เพื่อให้นักเรียนสามารถหาผลหารจำนวนนับด้วยจำนวนนับที่ผลหารเป็นทศนิยม ทบทวนการหาผลหารโดยเขียนในรูปเศษส่วน 9 หาร 2 9 หาร 2 เท่ากับ 9 คูณเศษ 1 ส่วน 2 เท่ากับ 9 ส่วน 2 15 หาร 6 15 หาร 6 เท่ากับ 15 คูณเศษ 1 ส่วน 6 เท่ากับ 15 ส่วน 6 เท่ากับเศษ 5 ส่วน 2 ร่วมกันหาผลหาร 42 หาร 5 โดยการตั้งหาร ขั้นตอนที่ 1 นำ 5 ไปหาร 42 ตัวตั้งคือ 42 ตัวหารคือ 5 5 หาร 42 ได้ 8 ครั้ง 8 5 40 ลบกันเหลือ 2 ใส่จุดทศนิยมข้างบน เติม 0 ข้างล่าง 5 หาร 20 ได้ 4 ครั้ง ใส่ 4 ข้างบน ใส่ 20 ข้างล่าง 20 ลบกันเหลือ 0 จะเห็นได้ว่าคำตอบคือ 8.4 ตรวจสอบ 5 คูณ 8.4 เท่ากับ 42 42 หาร 5 เท่ากับ 8.4 ตอบ 8.4 42 หาร 5 42 หาร 5 เท่ากับ 42 คูณเศษ 1 ส่วน 5 42 คูณเศษ 2 ส่วน 2 5 คูณ 2 ก็จะได้ 84 ส่วน 10 84 ส่วน 10 เท่ากับ 8.4 ดังนั้น 42 หาร 5 เท่ากับ 8.4 หาผลหาร 15.6 โดยการตั้งหาร วิธีทำ ตัวตั้ง 15 หารด้วย 6 6 หาร 1 ไม่ได้ใส่ 0 ข้างบน หาร 15 6 ใกล้เคียง 15 คือ 2 ใส่ 2 ข้างบน ใส่ข้างล่าง 12 15 ออก 12 เหลือ 3 ใส่จุดข้างบนเติม 0 ข้างล่าง 6 หาร 30 ได้ 5 ครั้ง ใส่ 5 ข้างบน ข้างล่างใส่ 30 30 ลบกันเหลือ 0 ข้อนี้ก็จะตอบ 2.5 นะคะ ตรวจสอบ 6 คูณ 2.5 เท่ากับ 15 ดังนั้น 15 หาร 6 เท่ากับ 2.5 คำตอบ 2.5 หาผลหารโดยการเขียนในรูปเศษส่วนได้ 15 หาร 6 15 หาร 6 เท่ากับ 15 คูณเศษ 1 ส่วน 6 เศษ 15 ส่วน 6 เท่ากับเศษ 5 ส่วน 2 ทำ 2 ให้มีส่วนเป็น 10 ก็คูณด้วยเศษ 5 ส่วน 5 5 คูณ 5 2 คูณ 5 เท่ากับ 25 ส่วน 10 เท่ากับ 2.5 ดังนั้น 15 หาร 6 เท่ากับ 2.5 จงแสดงวิธีทำ 90 หาร 12 วิธีทำ 90 เป็นตัวตั้งตัวหารคือ 12 12 หาร 9 ไม่ได้ใส่ 0 ข้างบน 12 ใกล้เคียงกับ 7 ใส่ 7 ข้างบน ใส่ 84 ข้างล่าง 90 ลบ 84 เหลือ 6 ใส่จุดข้างบน เติม 0 ข้างล่าง 12 5 60 ใส่ 5 ข้างบน ข้างล่างใส่ 60 60 ลบกันเหลือ 0 ข้อนี้ก็จะตอบ 7.5 นะคะ ตรวจสอบ 12 คูณ 7.5 เท่ากับ 90 ดังนั้น 90 หาร 12 เท่ากับ 7.5 ตอบ 7.5 การหารจำนวนนับด้วยจำนวนนับที่มีผลหารเป็นทศนิยม ใช้วิธีเดียวกับการหารทศนิยมด้วยจำนวนนับ เนื่องจากจำนวนนับเขียนในรูปทศนิยมได้ หรือใช้วิธีการแปลงการหารให้อยู่ในรูปเศษส่วน แล้วดำเนินการให้ได้ผลหารในรูปทศนิยม แบบฝึกหัด 2.20 แสดงวิธีหาผลหารโดยการตั้งหาร ข้อ 1 แสดงวิธีหาผลหารโดยการตั้งหารตัวอย่าง 12 หาร 8 วิธีทำ 12 เป็นตัวตั้งหารด้วย 8 12 หาร 8 ได้ 1 ใส่ 1 ข้างบน ข้างล่างใส่ 8 12 ลบ 8 เหลือ 4 ใส่จุดข้างบน เติม 0 ข้างล่าง 8 อะไรได้ 40 8 5 40 ใส่ 5 ข้างบน ใส่ 40 ข้างล่าง 40 ลบ 40 ก็เหลือ 0 คำตอบอันนี้คือ 1.5 ตรวจสอบ 8 คูณ 1.5 เท่ากับ 12 ดังนั้น 12 หาร 8 เท่ากับ 1.5 ตอบ 1.5 ข้อ 1 7 หาร 2 นะคะ เด็กๆลองดูนะคะ ข้อ 2 22 หาร 4 ค่ะ ข้อ 2 ใหญ่ แสดงวิธีหาผลหารโดยใช้ตัวตั้งคูณด้วยส่วนกลับของตัวหาร วิธีทำ 3 หาร 8 เท่ากับ 3 คูณเศษ 1 ส่วน 8 เท่ากับเศษ 3 ส่วน 8 ทำ 8 ให้มีส่วนเป็นพัน นำ 125 มาคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วน ก็เท่ากับ 3 คูณ 125 8 คูณ 125 เท่ากับ 375 ส่วนพัน เท่ากับ 0.375 ตอบ 0.735 ข้อ 1 18 หาร 15 ข้อ 2 161 หาร 14 นะคะเด็กๆลองฝึกดูนะคะ สรุปบทเรียนการหารจำนวนนับด้วยจำนวนนับ ที่ผลหารเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง ใช้วิธีการเช่นเดียวกับ การหารทศนิยมด้วยจำนวนนับ ขอขอบพระคุณครูอาภาพรสุขสำราญแหล่งที่มาของบทเรียนนี้ ถ้าเด็กๆมีอะไรสงสัยเด็กๆก็ถามมิตรที่สอนในชั่วโมงได้หรืออาจจะเปิดคลิปย้อนกลับไปดูอีกครั้งหนึ่ง แล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงต่อไปสวัสดีค่ะ